สบายดีครับผมพบกับผู้บ่าวขี้ค้านคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ผู้บ่าวขี้ค้านพามากิน ตำบักกอกน้ำพี่น้อง แซ่บๆแล้วนี่ ตำไว้เรียบร้อยเลยพี่น้องนี่ โอ้ย โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง อืมแซ่บๆเลย ครับเมื่อกี้บรรยากาศฝนตกเลยพี่น้องนะเสียงอาจจะมีเสียงฝนรบกวนนะเนาะ โอ้ยน้ำปลาแดกพี่น้องไอ้นี่ สุดยอด กินกับผู้บ่าวหน่อยคือกัน คิวกินไหมครับ นั่งลงนั่งนี่ เออดูพอกินนี่ อืม แซ่บ มากอกตำมากอกน้ำพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ยังไม่กินลูกกินตัวนี้เดี๋ยวพอกินตัวนี้ก่อน อืม อืมฝาดฝาด ฝาดฝาดส้มส้ม โอ้ยสามรส อืมแซ่บ อืม เดี๋ยวลูก นั่งดีๆครับ อืม ไปไหน นั่งลง เนี่ยพอกินที่ที่ตำเนี่ย อืม ไม่ได้เหรอ เดี๋ยวมันแสบมือนะ เลอะมือเนี่ย นั่งเฉยๆเลยครับ อ้าวอ้าว อ้าว อืม ฝ่าห้องพี่น้องเลยตกใจ นั่งนั่งตักพอนี่แหละเดี๋ยวนั่งนั่ง เออ อ่ะนั่งเออ นั่งดูพ่อกินลูกอย่าเล่นอย่าเล่นดูพ่อกินเฉยๆเออ มัน เนี่ยตัวกวนพี่น้องเลย อืม สม อืม คิวกินนะครับ คิวลองกัดดิ คิวกัดเลยลูก แอะ <laughs> เป็นไง อร่อยไหม โอ้ยชื่นใจ เนี่ยลูก เยี่ยมมาก สมผสมเบิ้งหน้าเบิ้งหน้าเล็กหน่อยเลยก็หูนะ อืม นะครับ อร่อยไหม อืม ชิมกันได้ลูก อืม พ่อล้ม อืมอืม นี่ครับ ชิมกัดได้ลูก ไง นั่งดีๆดิเออเออนั่งนะ
ได้ของเขา
ชิมกัดได้ลูก
เขา ลังไงลังลังแดงลัง ถ้าแค่นั้นคงไม่แจกเราหรอกเขาแบบว่า น่าจะได้สองลัง
ไม่เอาไม่
ลังเดียวนะ
เลิกคิวจำจำไม่ได้
ด้วยแจกนะ
กัดดิ
มันเป็นลังใหญ่อะ ลังแบบเนี้ย แดงไก่นี่ก็เป็นยี่สิบโลแล้วนะ ของเราก็ตกสองโลแล้วลูกมันใหญ่ใหญ่ใหญ่นี่อาจจะเจอโลครึ่งโลอะไรเงี้ยถ้าบน
ไม่เอา
ที่ไม้
กัดไม่ได้
มอน
อืม คิวลองกัดดิลูก
ลังเนี่ย แต่ไม่สูงนะลัง
กัดดิ
แล้วใส่เยอะเต็มน่าจะ สามกิโลเลยมั้ย เขาเอาแค่กินนะเหลืองก็ไปให้บ้านเล็ก ไม่ไม่นั่งทำดูที่ว่ามันเป็น มีมาตกโลกว่าลูกใหญ่ๆ ซื้อแบบ ต้นที่อะไรตามดีนะ แล้วลูกสวยนะ ใหญ่ เนี่ย มีที่ไหนที่ใต้ก็ลูกใหญ่เนี่ยสวย
กัดดิลูก กินได้อร่อยป่ะ อืม
ลูกมะระอะไร มีงองอขายโลสิบบาท คนเขาเอาไปขาย
วางบนนี้ลูก
โลยี่สิบ
เออ
ขายห้ายี่สิบห้าห้าบาท ซื้อเยอะอย่างนี้ไม่ได้ ซื้อก่อนแต่เราก็ขาวเรามองอะไร
นั่งดีๆครับนั่งดีๆ
อยากได้
อืม อืม
เรา
เปรี้ยว นั่งดีๆลูก เออนั่งเหมือนนั้นแหละ
ช่วงนี้เราไม่หิวแกไม่รอดเนี่ย
หิวกัดดิลูกหิวแล้วกัดดิ
ท้อง
ไปไหน
ได้
หิวจะไปไหน อืม ไม่เอาลูกเลอะมือ พริกอ่ะ ไม่เอาลูกมานั่งนี่
คนละบ้าน
นั่งเฉยๆเลยเนี่ย นั่งกับพ่อเออ
ไม่ มีผิวซื้อนม
น่ะดูน่ะเห็นป่ะ
นม เราจะ ลูกคนนี้เยอะลูกลูกนมโลกเลย ไม่นั่งรอให้เลยสามสิบบาทซื้อกินนม
อืมสม
เอาอะไรผ้าอะไรปิดแม่จัด ห้ามกินของเขาเลยขอขอ ห้ามกินเห็นนั่ง บอกว่าคอยดูลูกมั่งอะไรอะไร ไม่ใช่ว่าแหวกตามเมาะตามอะไรไม่ต้องนั่งดูนาน
ไปดูน้องดิ
ตามเราอะไรลูกเราแหวกตามเมาะตามอะไรท้องต่างเลยเด็ก
อะไรกัดน้องป่ะ
แต่ละหน้ามันเด็กคน พิมพ์นิยมเลยแก้มเลย
หิวกัดดิลูก
โกบุริ ตาในโกบุริ
น้องตื่นแล้วเนี่ย
แก้มเลย
ไปดูน้องไป
นี่นึกว่าเหลือไม่ขายเป็นมัน
อย่าลูกเลอะพริกอ่ะเลอะพริกมือเลอะพริก
ใครทำใครรู้
อืม
ยาใบอ่ะยาแปลงเข้ายา ใครรู้ ก็รู้เอาไว้จะได้จะรู้ ว่าไม่ชอบเราได้ นี่ไปไหนไม่ขาวดำเรา